สวัสดีค่ะทุกท่าน แม่หมอดวงดีพาโชคขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายดวงประจำวันที่ 31 มกราคม 2568 วันนี้เป็นวันศุกร์ขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 ปีมะโรงมาดูกันค่ะว่าดวงของทั้ง 12 ราศีและผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรบ้าง ดวง 12 ราศีประจำวัน ราศีเมษ 21 มีนาคมถึง 19 เมษายน การงาน งานมีความท้าทาย และต้องใช้พลังงานสูง แต่ถ้าตั้งใจจะสำเร็จได้ดี การเงิน มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว หรือค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน ความรัก คนโสดมีเสน่ห์และมีคนเข้าหา ส่วนคนมีคู่ควรหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องอารมณ์ ราศีพฤษภ 20 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม การงาน งานเกี่ยวกับการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ หรือการเจรจาจะไปได้ดี การเงิน รายได้มีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องวางแผนให้ดี ความรัก คนโสดอาจพบรักจากการทำงานส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น ราศีเมถุน 21 พฤษภาคม ถึง 20 มิถุนายน การงาน วันนี้เหมาะกับการวางแผนธุรกิจ หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ การเงิน มีโอกาสได้เงินก้อนจากการลงทุนหรือรายรับพิเศษ ความรัก คนโสดควรเปิดใจส่วนคนมีคู่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้มั่นคงขึ้น ราศีกรกฎ 21 มิถุนายน ถึง 22 กรกฎาคม การงาน วันนี้อาจต้องจัดการปัญหาจุกจิกในที่ทำงานแต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ การเงิน มีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านรถหรือครอบครัวแต่ยังรับมือได้ ความรัก คนโสดยังไม่มีจังหวะดีส่วนคนมีคู่ควรให้เวลากันมากขึ้น ราศีสิงห์ 23 กรกฎาคม ถึง 22 สิงหาคม การงาน งานที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำจะโดดเด่นได้รับการสนับสนุนจากเจ้านาย การเงิน รายรับดีมีโอกาสได้เงินจากธุรกิจหรืองานพิเศษ ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจส่วนคนมีคู่ควรเติมความหวานให้กัน ราศีกัน 23 สิงหาคม ถึง 22 กันยายน การงาน งานที่ต้องใช้ความละเอียดจะสำเร็จดีระวังความเครียดจากงานที่มากเกินไป การเงิน รายจ่ายเยอะในช่วงนี้ควรจัดการงบประมาณให้ดี ความรัก คนโสดยังโฟกัสที่งานส่วนคนมีคู่ควรพูดคุยกันให้มากขึ้น ราศีตุล 23 กันยายน ถึง 22 ตุลาคม การงาน งานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ หรือการเจรจาต่อรองจะให้ผลดี การเงิน มีรายได้เข้ามาแต่ต้องระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักจากเพื่อนส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ดีขึ้น ราศีพิจิก 23 ตุลาคม ถึง 21 พฤศจิกายน การงาน วันนี้ต้องใช้ความอดทนและไหวพริบในการแก้ปัญหาในงาน การเงิน รายรับดีแต่ต้องระวังการใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ ความรัก คนโสดอาจพบรักจากการเดินทางส่วนคนมีคู่ควรลดความเครียด และใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ราศีธนู 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม การงาน งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศการเรียนรู้ หรือการพัฒนาจะส่งผลดี การเงิน รายรับมีเข้ามาแต่มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับของฟุ่มเฟือย ความรัก คนโสดอาจเจอคนถูกใจจากงานส่วนคนมีคู่ความรักมั่นคง ราศีมังกร 22 ธันวาคม ถึง 19 มกราคม การงาน มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโอกาสดีๆในงาน การเงิน มีโชคเกี่ยวกับการเงินได้เงินจากงานพิเศษ ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนที่ใช่ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น ราศีกุม 20 มกราคม ถึง 18 กุมภาพันธ์ การงาน งานที่ต้องใช้ไอเดียหรือการทำงานเป็นทีมจะสำเร็จได้ดี การเงิน มีเกณฑ์ได้รับเงินจากงานเสริม หรือผลตอบแทนจากการลงทุน ความรัก คนโสดอาจพบรักในงานส่วนคนมีคู่มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน ราศีมีน 19 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม การงาน งานที่ต้องใช้สมาธิและความรอบคอบจะโดดเด่น การเงิน มีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง หรือเรื่องสุขภาพแต่ยังจัดการได้ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบคนที่สนใจส่วนคนมีคู่ควรหาเวลาพักผ่อนร่วมกัน ดวงสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วัน คนเกิดวันอาทิตย์ งานที่ต้องใช้การพูดคุยการเจรจาจะสำเร็จการเงินมั่นคง คนเกิดวันจันทร์ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะสำเร็จการเงินดีมีโชคลาภ คนเกิดวันอังคาร งานบริหารหรือการเป็นผู้นำจะเด่นการเงินมีโอกาสได้ลาภลอย คนเกิดวันพุธ งานที่ต้องใช้ความละเอียด หรือการวางแผนจะไปได้ดีการเงินมั่นคง คนเกิดวันพฤหัสบดี งานที่ต้องใช้ความอดทน จะสำเร็จการเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว คนเกิดวันศุกร์ งานที่ต้องเดินทาง หรือเจรจาจะโดดเด่นการเงินมีโอกาสได้รับเงินพิเศษ คนเกิดวันเสาร์ งานที่ต้องใช้พลัง และความตั้งใจสูง จะประสบความสำเร็จการเงินมีรายรับเพิ่มขึ้น จบคำทำนายแล้วนะคะหากชอบคำพยากรณ์นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามดวงดีพาโชค ไว้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ